This is a podcast PodCoach. Just a minute podcast. Open your heart and listen for a better change. By Inner Coach.
เคยสงสัยไหมคะว่า ทำไมทำอะไรก็ไม่สำเร็จ ทำอะไรก็พัง จริงๆแล้วอาจจะเพราะว่าเรามีปมนี้อยู่หรือเปล่า เรื่องนี้เป็นเรื่องที่สำคัญ แต่บางครั้งหลายๆคนเนี่ยค่ะ มักจะมองข้าม มองว่ามันไม่เกี่ยว มันผ่านไปแล้ว มันไม่ได้ส่งผลอะไร แต่จริงๆแล้วอะค่ะ มันคือพื้นฐานรากลึกของวิธีคิดของเรา ดังนั้นมันจึงส่งผลกระทบต่อชีวิตเรามาจนกระทั่งปัจจุบัน และจะพาเราไปสู่อนาคตด้วย ทีนี้เราลองมาดูกันค่ะว่าปมในวัยเด็กอะไรที่ทำให้ชีวิตเราพัง และพังเพราะอะไร ปมแรกเลยค่ะก็คือ ปมถูกทอดทิ้ง ตอนเด็กๆเนี่ยค่ะ ถ้าเกิดว่าเราเคยถูกทอดทิ้ง ทิ้งไว้ให้อยู่คนเดียวบ่อยๆ หรืออาจจะ พ่อแม่อยู่ด้วยนะคะ แต่ว่าไม่ได้สื่อสารด้วย ก็เท่ากับว่าไม่มีคนอยู่ด้วยเช่นเดียวกัน นั่นก็คือเรียกว่าการถูกทอดทิ้งหรือการละเลยเช่นเดียวกันค่ะ เอ้า แล้วปมเนี้ยจะส่งผลยังไงต่ออนาคตของเรา คนที่มีปมเนี้ยค่ะ จะพยายามเอาใจคนรอบๆข้าง จนกระทั่งลืมตัวเอง เพราะกลัวว่าตัวเองจะถูกทอดทิ้งอีก ทำให้รู้สึกเครียด แล้วรู้สึกไม่มั่นคงในทุกๆความสัมพันธ์ ถ้าทำธุรกิจนะคะ ก็กลัวว่าเขาจะแบ่งฝักแบ่งฝ่าย แล้วก็ทิ้งตัวเอง จนกระทั่งว่าตัวเองนั้นไม่เหลืออะไร และถ้าด้านความสัมพันธ์เนี่ยค่ะ ก็กลัวว่าเขาจะปันใจไปมีคนอื่น เห็นไหมล่ะคะว่าปมเนี่ยค่ะ ส่งผลในทุกมิติของชีวิตเลยจริงๆ ปมที่2ค่ะ ก็คือรู้สึกว่าตัวเองนั้นไม่มีค่า ปมนี้โตมากับการถูกเปรียบเทียบกับคนอื่นอยู่เสมอๆ เคยได้ยินไหมคะว่าทำไมไม่เก่งเหมือนพี่ ไม่เก่งเหมือนน้อง ไม่ทำได้เหมือนเพื่อน การพูดแบบนี้ค่ะ พ่อแม่อาจจะอยากให้มองเห็นตัวอย่าง แต่สิ่งที่กระทบต่อจิตใจของลูกเนี่ยค่ะ มันคือการเปรียบเทียบแล้วทำให้เขารู้สึกว่าเขานั้นไม่ดีพอ ทำให้เขารู้สึกด้อยค่าตัวเองขาดความมั่นใจ พอโตขึ้นเนี่ยค่ะ ก็จะกลายเป็นคนไม่กล้าแสดงออก ไม่กล้าพูด กลัวว่าคนอื่นจะคิดยังไงกับตัวเอง กลัวว่าคนอื่นจะว่า พลาดโอกาสดีๆในชีวิตได้ง่ายๆเลยค่ะ ปมที่3ค่ะ คือถูกว่าถูกตำหนิ ปมเนี้ยค่ะ มักจะเกิดมาจากครอบครัวที่เคร่งครัดหรือเข้มงวด หรือว่าตัวพ่อแม่เองนะคะ ก็โดนตำหนิมา จนกระทั่งว่าเกิดเป็นพฤติกรรมเลียนแบบโดยที่เขาเองก็ไม่รู้ตัว เรียกว่าส่งมอบมรดกพฤติกรรมให้กันรุ่นสู่รุ่นเลยค่ะ ถ้าเกิดว่าเราเนี่ยค่ะ เติบโตมาในรูปแบบที่โดนตำหนิหรือโดนว่าบ่อยๆนะคะ ในทุกเรื่อง จนตัวเองก็รู้สึกว่าตัวเองทำอะไรก็ไม่ดีพอ พอโตขึ้นก็จะเป็นคนที่กลัวความล้มเหลว ไม่กล้าลองอะไรใหม่ๆ กลัวว่าจะทำผิดอีก กลัวว่าจะถูกตำหนิ และเมื่อไหร่ก็ตามที่มีคนตำหนิเนี่ยค่ะ จะรู้สึกต่อต้านอย่างรุนแรง และไม่สามารถที่จะร่วมชีวิตหรือร่วมธุรกิจกับคนอื่นได้ เห็นไหมคะว่าชีวิตพังแน่ๆ ปมที่ 4 ค่ะ คือปมขาดความรักและเอาใจใส่ คนที่โตมาจากพ่อแม่ที่ไม่ได้ส่งมอบความรักหรือใส่ใจ เพราะพ่อแม่อาจจะอยู่ต่างจังหวัดไม่ค่อยได้มาเจอ นานๆทีกลับมาบ้าน ก็อยู่กับลูก แต่ก็ มีความห่างเหินในใจ เลยไม่รู้ว่าจะปฏิบัติยังไงกับลูก เลยเกิดช่องว่างและห่างเหินกัน ทำให้เด็กรู้สึกว่าไม่เป็นที่รักและไม่ได้รับความใส่ใจ เมื่อโตขึ้นมาเนี่ยค่ะ เขาจะเป็นคนที่ต้องการความรักอย่างมาก และถ้าโชคร้ายกว่านั้นนะคะ อาจจะตกหลุมรักคนที่ไม่ดี เรียกว่าพาหายนะเข้ามาในชีวิตเลยค่ะทีนี้ เพราะถ้าเราเนี่ยค่ะ เข้าไปอยู่ในความสัมพันธ์ที่ไม่เหมาะสม และยิ่งเจอคนไม่ดีแล้วด้วยแล้วก็ ชีวิตเนี่ยค่ะ มันแย่แน่ๆเลยค่ะ ถ้าวันนี้ค่ะ เราเป็นคนหนึ่งที่โหยหาความรักมากๆ เราอาจจะมีปมนี้อยู่ก็ได้นะคะ ปมเนี้ยค่ะ เป็นปมที่สำคัญมากที่สุด อาจดูเหมือนไม่ใช่ปมนะคะ แต่กลับเป็นปมปัญหาที่ยิ่งใหญ่เหมือนกันค่ะ ก็คือปมที่ไม่ได้รับอิสระในการตัดสินใจ ปมเนี้ยค่ะ จะเกิดขึ้นมาจากครอบครัว หรือพ่อแม่ที่แบบ ดูแลลูกอย่างดีเลยค่ะ เรียกว่าจัดแจงทุกอย่างให้กับลูก ตอนนี้ลูกเรียนอนุบาลนะคะ แต่วางแผนไปจนลูกจบมหาลัยแล้ว เด็กๆกลุ่มนี้ค่ะ จะถูกควบคุมไปในทุกๆเรื่อง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเรียน หรือเรื่องการเลือกเพื่อนด้วยก็ตาม พอโตขึ้นมาอาจกลายเป็นคนที่ตัดสินใจไม่เก่ง ตัดสินใจไม่เป็น ไม่กล้ารับผิดชอบต่อการตัดสินใจของตัวเอง ทำให้ไม่เกิดความก้าวหน้าในชีวิต เห็นไหมล่ะคะว่าเรื่องแบบนี้ก็เป็นปมได้ด้วย แต่เดี๋ยวก่อนค่ะ ไม่ใช่ว่าชีวิตเราจะพังไปทั้งหมดหรอกนะคะ ถ้าเรารู้จักและเข้าใจปมในวัยเด็กของตัวเอง นั่นเรียกว่าเป็นก้าวแรกของการเปลี่ยนแปลงชีวิตของเราเลยทีเดียว หรือถ้าคุณรู้สึกว่ามีปมใดๆที่รบกวนชีวิตของคุณอยู่ ลองหาคำปรึกษาจากผู้เชี่ยวชาญ หรือ inbox เข้ามาสอบถามได้นะคะ เพื่อหาทางออกและพัฒนาชีวิตของเราให้ดีมากยิ่งขึ้น ดังนั้นแม้เราจะมีปมวัยเด็กอย่างไร แต่ถ้าเราเข้าใจและทำงานกับปมนั้น สามารถทำให้ชีวิตของเราเนี่ยค่ะ ก้าวผ่านและสร้างความสุขและความสำเร็จในชีวิตได้ในที่สุดค่ะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับทุกๆคนนะคะ ด้วยรักจากใจครูชลี
อย่ากลัวที่จะฟังเสียงจากภายใน เปิดใจรับฟังเส สียงแห่งความจริง ปลดปล่อยความกังวล ปล่อยวางความกลัว ค้นพบพลัง เปล่งประกายจากภาย ใน จงฟังเสียงนั้นแผ่วเบาและคลุมเครือ